มีอะไรนะ Channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาเล่าเรื่อง สิบ เรื่องต้องรู้นะครับสำหรับเกม Ninja Gaiden Ragebound เกมแอคชั่นสุดโหดที่หวนคืนสู่รากเหง้า และเต็มไปด้วยความดิบเถื่อน และยากระดับปีศาจเตรียมพบเตรียมพบกับริวฮายาบุสะในภารกิจใหม่สุดเดือดนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับคือการกลับมาของเกมตำนานนี้นะครับ ซีรีส์ Ninja Gaiden ห่างหายไปนานกว่า สิบ ปี Ragebound คือภาคใหม่ล่าสุดที่สานต่อจักรวาลเก่าในฉากใหม่ ข้อที่สองนะครับกราฟิกระดับ Triple A บน Unreal Engine ไฟว์ กราฟิกดิบ เงาและเลือดสมจริงแอนิเมชันการฟันศัตรูสุดลื่นไหล ข้อที่สามนะครับระบบคอมโบโหดแบบ Souls-like ผสมแบบผสมผสานกับ Hack and Slash มีความคล้าย Sekiro บวก Devil May Cry อยู่เหมือนกันนะครับ แต่มีกลิ่นอาย Ninja Gaiden แบบดั้งเดิม ข้อที่สี่นะครับ gameplay เน้นให้ตายแล้วเรียนรู้นะครับศัตรู เอ ไอ ฉลาดขึ้น ต้องใช้การหลบ การโต้ตอบ การตอบโต้ การเคาน์เตอร์ การใช้ไอเทมให้ถูกจังหวะด้วยนะครับ ข้อที่ห้าธีมเนื้อเรื่องใหม่ แนว Dark Fantasy จากสงครามนินจาสู่โลกที่เต็มไปด้วยอสุรกาย ริวจะต้องล้างคำสาป Ragebound ที่ทำให้เขาควบคุมตัวเองไม่ได้นะครับ ข้อ หก สกิลใหม่ Rain Mode และ Shadow Strike คือ Rain Mode คือความเร็วบวกพลังโจมตีคูณสอง Shadow Strike คือการโจมตีแบบเงาและการลอบฆ่านะครับ ข้อที่ เจ็ด อาวุธหลักและอาวุธรองนะครับมีความหลากหลาย เช่นดาบมังกร กงจักรลม ธนูไฟ สามารถสลับอาวุธได้ระหว่างคอมโบแบบเรียลไทม์ ข้อที่ แปด การฝึกฝนวิชาและปลดล็อกสกิลแบบ Talent Tree นะครับ การมีสกิลนะครับให้เลือกเยอะนะครับ เช่นสายความเร็ว สายบู๊ สายลอบเร้นนะครับ การอัปเกรด คุณสามารถอัปเกรดตามความสามารถในสไตล์ของคุณได้เลยนะครับ ข้อที่ เก้า ไม่มีโหมด Easy นะครับ เกมนี้พัฒนาเน้นความยาก เล่นให้ชิน มันไม่ได้เล่นให้ชนะต้องเล่นให้ผ่านด้วยนะครับ เล่นให้ชนะนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับคือการวางจำหน่ายแล้วนะครับใน PlayStation ไฟว์ และ PlayStation โฟร์ นะครับ แต่ยังไม่มีการประกาศในโหมดของโคโปหรือออนไลน์นะครับ สรุปง่ายๆนะครับ Ninja Gaiden Ragebound คือการคืนชีพของความคลาสสิกยุคใหม่ มีทั้งโหด dark และท้าทาย สาย hardcore สุดๆ ใครนะครับที่เป็นซีรีส์แฟนเกมนี้นะครับ ก็สามารถหาโหลดมาเล่นได้แล้วนะครับ เกมแอคชั่นสายโหดแบบนี้นะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับ เอาละครับ นี่คือทั้งหมดนะครับ อาจจะติดขัดขัดบ้างนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ เป็นเป็นหวัดนิดหน่อยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ